างด้านของดองนะครับผม
เออ โอ้โห
เอาเชื่อเอาเชื่อทุกคน
เออ เออ ยัง เออ กูเชื่อนะเนี่ยใส่แล้วมองไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นเลยเลยคอมเมนต์อยู่ไหน
เออ โอ้โหไอ้ยะ
Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up.
แปลกใจที่ทำไมยกไม่ได้ เออโหนี่คุณไปเลือกชุดนานไหมครับ
นานครับ
ไม่นานด้วยครับผม
ไม่ไม่มันไม่นานกับเสื้อ นานกับใส่เนี่ยพี่ เนี่ย ลืมเอาให้เมื่อกี้อ่ะ
มึงก็เล่นนะ ก็โดนรีวิวก่อนรีวิวก่อนเป็นไงการการโดนแบบว่าข้อความถล่มด่าวันแรกเป็นไง
อ่าครับ ก็เกิดอาการนอย <laughs> ไม่อยากออกแล้ว
ไม่เป็นไรผมผมก็จะบอกว่าไม่เป็นไรแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า คนด่านี่เท่าไหร่
ครับ
ด่าผมหนักมาก
ไม่ไม่มาที่ผมด้วย
เออด่าด่าผมว่าอะไรรู้ป่ะอ๋อไอชาลีมันไปเตรียมให้น้องไปมึงรู้ไหมว่ามึงอะไรกูยังไม่รู้เรื่องเลย
พี่มัวแต่ติวหนังสืออะ
เออมัวแต่ติวหนังสือเชื่อไหมคนด่าด่าผมเนี่ยมาถล่มทลายแล้วก็แบบด่าแรงมากแต่ไม่เป็นไรคนที่ด่าผมนะผมรักคุณนะไม่เป็นไร
ต้องบอกว่า
ผมก็เหมือนกันครับ
เออด่าผมมาเถอะไม่เป็นไร
ต้องบอก ต้องบอกว่าเมื่อวานอะในขณะที่พี่กำลังมีความสุขไอออฟเนี่ยรับทุกอย่างอยู่
อืม เออกูโดนหนักกว่า เอ้ยอย่าพูดคำหยาบอย่าพูดคำหยาบ เออเออ เออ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 มามาสามคนมา โอ้โหท่ามันใช่จริงๆเออเออ เออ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  อันนี้ไปชันแล้ว
ไม่ไม่
พอก่อนไม่ไม่เท่ากันเท่ากัน
ปกติอ่ะกระปุกเดียวเจ็ดเก้าเก้า
อ้าวเฮ้ยนี่เขาบอกว่าเห็นผลขาวขึ้นจริงด้วย
ขาวมาก ทุกคนดูความนะครับ นี่ ดูที่มือกับตรงนี้ นี่เป็นไง อืม
Before after
นี่ before อ่ะใช่ไหม
ไม่ใช่ดิ
ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษแล้วอ่ะ
อันนี้ก็ before
อ่ะ b before after นี่นะครับ นี่
เออ
เห็นผลชัดเจนนะครับผมอืม
เอา
ดี
เออไหนไหนไหนเอาคือมาร์กแล้วให้มันครบสิบห้านาที
เออ
ใช่พี่ตอนนี้หนึ่งแถมหนึ่ง
แล้วก็ค่อยไปอ่ะผม ผมย้ำอีกทีไปคุยงานครับ
เอาบอสดีครับผม เออเออ
ไม่เอามาทำงานทั้งคู่เลยอ่ะอ่ะมาวันนี้ทำงานทั้งคู่เลยเออไม่ได้
มันลืมตาไม่ออก
วันนี้อะไรพี่ วันนี้อัดเพลงอะไรกัน
เออ
วันนี้พี่อยากได้เพลงอะไรไหมผมเขียนให้นะ
ไม่ไม่ยังต้องอัดเพลงอีกเหรอวันนี้ไปล้างก่อนไหม
มาให้กูครบสิบห้านาทีก่อน
ยังไม่ถึง
โอเคสิบห้านาทีนะครับ
สิบห้านาที
อืมอืมพอครบสิบห้า
อืม
ก็เว้นรอบถ้าจะกลับไปไม้จริงๆอะยกบนเว้นรอบดวงตาเลยนะ
นาทีปุ๊บ
ได้ได้
เออแต่ไม่เป็นไรออฟคือออฟ เออออฟออฟออฟไม่แสบอยู่แล้วเออใช่ไหมออฟลืมตาคุยก่อน
ใช่ถ้าผมหายไปคือผมไปรักษาหน้า
เฮ้ยนี่มัน
ยอม
คนได้ลองใช้เรตินอลมันจะรู้สึกว่าอุ้ยมันเห็นผลจริงๆหนูอะครั้งแรกหนูเคยกลัวเพราะว่าอุ้ยเรตินอลมันจะแรงไปหรือเปล่าแต่พอมาใช้อะพวกเรตินอลอยากให้ทุกคนลองเปิด